นั่นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเห็นข่าวการวางมือของพลเอกประยุทธ์รู้สึกใจหายไม่น้อยนะคะเพราะว่าวันนี้เองคุณผู้ชมหลังจากประชุมครม.เสร็จช่วงสายๆขอย้อนไปนิดนึงเพราะว่าคุณอนุทินเดินออกมาส่งลุงตู่หรือว่าพลเอกประยุทธ์ขึ้นรถเหมือนกัน
ครับ
จนนักข่าวแซวว่าเอ๊ะเนี่ยเดินมาส่งอีกแล้วเจ้าตัวก็เลยตอบมาว่าผมก็มาส่งเนี่ยทุกปีเลยก็4 ปีแล้วผมก็เดินมาส่งท่านตลอด
เวลาประชุมครม. เสร็จ
ใช่ค่ะวันนี้พอมีข่าวว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือทางการเมืองนะคะคุณอนุทินบอกว่าที่จริงก็ได้ยินท่านบอกตั้งแต่ช่วงเช้าบอกกับนักข่าวด้วยว่าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนักข่าวถามว่าหมายความ ว่าอย่างไรนั้นคุณอนุทินบอกว่าเพราะว่าวันนี้ท้องฟ้าที่ทำเนียบแจ่มใสดีมั้งและก็ย้ำว่าพลเอกประยุทธ์เองท่านไม่ได้ปรารภหรือมีทีท่าว่าจะลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อเช้าเข้าประชุมครม.ก็ยังดูปกติดีค่ะเมื่อถามต่อการลาออกของพลเอกประยุทธ์เป็นการตัดเงื่อนไขที่มีเราไม่มีลุงในทางการเมืองหรือไม่คุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ท่านเอาเองแต่ยืนยันการร่วมงานตลอด4 ปีที่ผ่านมาท่านเป็นผู้นำที่ทุ่มเทเป็นผู้นำที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักคำนึงถึงประโยชน์ประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันหลักของชาติค่ะ
ผมว่ามันก็ยังไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรตรงนั้นนะครับ เราควรจะมองไปข้างหน้า ทุกคนมี อดีตหมด นะครับทุกคนมีอดีตหมด ถ้าเรามัวแต่ไป ย้อนถึงอดีตแล้วก็เอาอดีตมาเป็นตัวตั้ง เพื่อให้มันเป็นอุปสรรคในการเดินไปข้างหน้าโดยมีประเทศชาติเป็นเดิมพันมีอนาคตของประเทศเป็นเดิมพัน มันก็ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร
ตอนนี้อดีตสลายแล้วคิดว่า
reset ไว้วันนี้ท่านก็ reset หลายปุ่มการเลือกตั้งก็ reset แล้ว นะครับ การยุติบทบาททางการเมืองของท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ reset ก็พอแล้ว reset บ่อยๆก็ไม่ดี
บรรยากาศทางการเมืองหลังนี้คิดว่าจะดีขึ้นไหมครับ
มันไม่เคยไม่ดีนะครับ มันไม่เคยไม่ดีถ้าทุกคนอยู่ใน เส้นทางของตัวเอง อย่าไป นะครับอย่าไป เกยกัน เราก็คงมีการแสดง จุดยืนแสดงเจตนารมณ์ของเรา ไม่ได้เป็นในเรื่องของการไปวิพากษ์วิจารณ์อะไร เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าทำไม เราถึงอยาก ลงมติในแนวทางของเรานะครับ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ
การยุติบทบาททางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะเป็นอีกปุ่มหนึ่งที่ reset ก็น่าจะพอแล้ว reset บ่อยๆก็ไม่ดีผมก็รู้สึกใจหายนะที่ท่านวางมือทางการเมืองเพราะเป็นคนรู้จักกันแต่ท่านก็ไม่ได้หลุดอะไรออกมาเลยแม้แต่การประชุมครม.เมื่อเช้าวันนี้ท่านก็ดูมีท่าทีอารมณ์ดีส่วนก่อนที่คุณอนุทินจะขึ้นรถเมื่อสักครู่หันมาบอกนักข่าวอยู่ให้เป็นเย็นให้พอ
ครับ ขนาดคุณอนุทินนั่งประชุมด้วยเนี่ยนะยังไม่รู้สัญญาณเลย
ค่ะ
แต่คุณอนุทินก็ไม่ได้มองไปไกลถึงขั้นว่ามันจะส่งสัญญาณดีต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าเหมือนที่อาจารย์สมชัยมองว่าสวอาจจะมีความอิสระมากขึ้นนะครับนี่คือเรื่องราวของพลเอกประยุทธ์อีกท่านหนึ่งที่
ค่ะ